เลยเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูนะคะฝาก มาฝากเพื่อนๆนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีนะคะเนาะ ของวันที่สิบเอ็ด แสงมาหน่อยๆเนาะค่ะเนาะทุกคน ป้าติ๋มชอบมากเลยเนี่ย บรรยากาศก็ดีดีนะคะ มีลมเย็นมาป้าติ๋มก็คิดถึงเพื่อนๆเนาะอยากเก็บภาพมาให้ดูมีลมเย็นมาค่ะแล้วก็ เป็น ท้องฟ้าดำมืดครึ้มมาเหมือนฝนจะตกเนาะ ป้าติ๋มอยากให้ตก สวัสดีค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีนะคะเนาะ ของวันที่สิบเอ็ด หกโมงกว่าๆเนาะเข้าเจ็ดโมงแล้ว ตอนนี้ โอ้โห <laughs> นะคะทุกคน สดชื่นสดใสสบายดีนะคะทุกคนค่ะ อากาศก็ดีนะคะ สวัสดีค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีนะคะเนาะ ของวันที่สิบเอ็ดเราอยู่กับท้องทุ่งนา <laughs> เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้โห <laughs> นะคะทุกคน สดชื่นสดใสสบายดีนะคะทุกคนค่ะ อากาศก็ดีนะคะ เลยเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูนะคะฝาก มาฝากเพื่อนๆนะคะเนาะ เย็นสดชื่นจังเลยนะคะ เลยเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูนะคะฝาก มาฝากเพื่อนๆนะคะเนาะ เราอยู่กับท้องทุ่งนา <laughs> เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลมเย็นมาค่ะช่วงเช้า บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะดูฟ้าท้องฟ้า แสงมาหน่อยๆเนาะค่ะเนาะทุกคน ป้าติ๋มชอบมากเลยเนี่ยโอ้โห <laughs> นะคะทุกคน สดชื่นสดใสสบายดีนะคะทุกคนค่ะ อากาศก็ดีนะคะเอ็ด เดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดเนาะจ๊ะ เพื่อนๆดูบรรยากาศตอนเช้านะคะเนาะ ป้าติ๋มเก็บบรรยากาศตอนเช้ามาให้ เย็นสดชื่นจังเลยนะคะ มีลมเย็นมาค่ะแล้วก็ เป็น ท้องฟ้าดำมืดครึ้มมาเหมือนฝนจะตกเนาะ ป้าติ๋มอยากให้ตก สวัสดีค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีนะคะเนาะ ของวันที่สิบเอ็ด ลมเย็นมาค่ะช่วงเช้า บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะดูฟ้าท้องฟ้า มีลมเย็นมาค่ะแล้วก็ เป็น ท้องฟ้าดำมืดครึ้มมาเหมือนฝนจะตกเนาะ ป้าติ๋มอยากให้ตกมีลมเย็นมาค่ะแล้วก็ เป็น ท้องฟ้าดำมืดครึ้มมาเหมือนฝนจะตกเนาะ ป้าติ๋มอยากให้ตก ฝนจะตกหรือว่า ข้างล่างก็มีหมอกนะคะเนาะ แต่ข้างบนท้องฟ้าก็จะดำมืดครึ้มมานะคะแดดก็กำลังส่อง สวัสดีค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีนะคะเนาะ ของวันที่สิบเอ็ดเราอยู่กับท้องทุ่งนา <laughs> เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ บรรยากาศก็ดีดีนะคะ มีลมเย็นมาป้าติ๋มก็คิดถึงเพื่อนๆเนาะอยากเก็บภาพมาให้ดูเราอยู่กับท้องทุ่งนา <laughs> เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เลยเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูนะคะฝาก มาฝากเพื่อนๆนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีนะคะเนาะ ของวันที่สิบเอ็ด เย็นสดชื่นจังเลยนะคะ ดู ลมเย็นมาค่ะช่วงเช้า บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะดูฟ้าท้องฟ้า ฝนจะตกหรือว่า ข้างล่างก็มีหมอกนะคะเนาะ แต่ข้างบนท้องฟ้าก็จะดำมืดครึ้มมานะคะแดดก็กำลังส่องหกโมงกว่าๆเนาะเข้าเจ็ดโมงแล้ว ตอนนี้ แสงมาหน่อยๆเนาะค่ะเนาะทุกคน ป้าติ๋มชอบมากเลยเนี่ยมีลมเย็นมาค่ะแล้วก็ เป็น ท้องฟ้าดำมืดครึ้มมาเหมือนฝนจะตกเนาะ ป้าติ๋มอยากให้ตก มีลมเย็นมาค่ะแล้วก็ เป็น ท้องฟ้าดำมืดครึ้มมาเหมือนฝนจะตกเนาะ ป้าติ๋มอยากให้ตกมีลมเย็นมาค่ะแล้วก็ เป็น ท้องฟ้าดำมืดครึ้มมาเหมือนฝนจะตกเนาะ ป้าติ๋มอยากให้ตก ฝนจะตกหรือว่า ข้างล่างก็มีหมอกนะคะเนาะ แต่ข้างบนท้องฟ้าก็จะดำมืดครึ้มมานะคะแดดก็กำลังส่องจังเลยมันจะได้หายฝุ่น <laughs> ที่บ้านนะคะฝุ่นมากเลยตอนนี้และกลางวันก็จะร้อนนะคะแต่ช่วงเช้าอย่างนี้เย็นค่ะจังเลยมันจะได้หายฝุ่น <laughs> ที่บ้านนะคะฝุ่นมากเลยตอนนี้และกลางวันก็จะร้อนนะคะแต่ช่วงเช้าอย่างนี้เย็นค่ะโอ้โห <laughs> นะคะทุกคน สดชื่นสดใสสบายดีนะคะทุกคนค่ะ อากาศก็ดีนะคะดู ลมเย็นมาค่ะช่วงเช้า บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะดูฟ้าท้องฟ้า มีลมมาด้วย อากาศดีค่ะตอนเช้า แดดกำลังจะออกนะคะ ช่วงเวลา มีลมมาด้วย อากาศดีค่ะตอนเช้า แดดกำลังจะออกนะคะ ช่วงเวลา ก็อยู่กับท้องทุ่งนา <laughs> เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดู ลมเย็นมาค่ะช่วงเช้า บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะดูฟ้าท้องฟ้า เลยเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูนะคะฝาก มาฝากเพื่อนๆนะคะเนาะ ฝนจะตกหรือว่า ข้างล่างก็มีหมอกนะคะเนาะ แต่ข้างบนท้องฟ้าก็จะดำมืดครึ้มมานะคะแดดก็กำลังส่องเจ็ด เดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดเนาะจ๊ะ เพื่อนๆดูบรรยากาศตอนเช้านะคะเนาะ ป้าติ๋มเก็บบรรยากาศตอนเช้ามาให้ เลยเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูนะคะฝาก มาฝากเพื่อนๆนะคะเนาะ หกโมง